ทีนี้เรามีรายงานเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มของไทยนะครับที่ถึงแม้ว่าจะโดนเหตุน้ำท่วมเมื่อปีที่แล้วทำซะหนักเลยนะครับแต่ก็ผู้ประกอบการต่างก็ยังมั่นใจแล้วก็พร้อมขยายตลาดครับ
อุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทยนับว่ามีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศ เนื่องจากสร้างชื่อเสียงและรายได้จากการส่งออกจำนวนมหาศาล นางนันทวรรณ ศกุนตนาค อธิบดีกรมส่งเสริมการส่งออกเผยว่า ด้วยการพัฒนาด้านคุณภาพและการออกแบบที่มีมาอย่างต่อเนื่อง ผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยนั้นได้รับการเพิ่มมูลค่าและยกระดับให้ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าในทุกตลาด
แต่ว่าในภาพรวมๆที่ส่งออกเนี่ย อุตสาหกรรมเสื้อผ้าสำเร็จรูปของไทยเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่พัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ พัฒนาทั้งในแง่รูปแบบและคุณภาพของสินค้าอยู่ตลอดเวลา แล้วก็สามารถจะสนองความต้องการของลูกค้าในต่างประเทศได้ดีมากค่ะ
ขณะเดียวกันนางนันทวรรณกล่าวว่าอุตสาหกรรมส่งออกเครื่องนุ่งห่มไทยสร้างรายได้ให้ประเทศมากกว่า 8,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว 240,000 ล้านบาท ซึ่งเสื้อผ้าสำเร็จรูปเพียงอย่างเดียวมีมูลค่าถึงกว่า 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว 60,000 ล้านบาท โดยมีสหรัฐอเมริกาและยุโรปรวมทั้งประเทศกำลังพัฒนาในเอเชียเป็นตลาดส่งออกหลัก อย่างไรก็ตามเนื่องจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปในขณะนี้ประสบปัญหาวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ นายกสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทย นายสุกิจ คงปิยาจารย์ จึงมองว่าประเทศไทยควรหันมองตลาดใหม่อย่างตลาดในอาเซียน
Like US and Europe has been our big market. So when the economy gone bad, then
นายสุกิจกล่าวว่าประเทศไทยได้รับผลกระทบหนักทีเดียวเนื่องจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปเป็นตลาด
the direction of the industry is like
ส่งออกใหญ่ของ ประเทศ
pay more attention to
เมื่อ เศรษฐกิจไม่มั่นคงประชาชนก็จับจ่ายน้อยลง
the new market in Asia,
ดังนั้น
and
ทิศทางของอุตสาหกรรม นี้
how it's gonna be,
คือการให้ความสนใจตลาดส่งออกใหม่ในภูมิภาค
because if we looking at the
หรือในเอเชียให้มากขึ้น
GDP growth of the world, right now the growth of the GDP
นายสุกิจอธิบายว่าหากเรามองดู การเติบโตของ
is moving towards Asia.
GDP โลก จะพบว่าการ
So the market is here.
เติบโตดังกล่าว ย้ายมาอยู่ที่เอเชีย
So we have to
ดังนั้นต
concentrate and then
ลาดส่งออกจึง อยู่ที่นี่
pay more attention to
ประเทศไทยจึงควรหันมา
Asia and ASEAN market.
เน้น และให้ความสนใจตลาดเอเชียและอาเซียนให้มากขึ้น แต่ถึงแม้จะมีตลาดส่งออกใหม่ก็ใช่ว่าเส้นทางจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ ทั้งนี้เป็นเพราะนโยบายค่าแรงขั้นต่ำของรัฐบาลได้ส่งผลกระทบต่อผู้ผลิต นายสุกิจกล่าวว่าความเสี่ยงที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากตัวนโยบายเอง แต่เป็นเพราะพรรคการเมืองใช้นโยบายนี้เป็นเครื่องมือในการเรียกคะแนนเสียง นายกสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มกล่าวว่าความจริงแล้วการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนั้นควรสอดคล้องกับปัจจัยพื้นฐานอย่างค่า GDP ภาวะเงินเฟ้อ และความสามารถในการจ่ายค่าแรงของผู้ผลิต นายสุกิจแสดงความกังวลว่าบรรดาพรรคการเมืองอาจใช้นโยบายนี้เป็นเครื่องมือหาเสียงอีกในอนาคต การส่งออกเครื่องนุ่งห่มเมื่อปีที่แล้วเติบโตเพียงร้อยละ 2.16 หนึ่งในเหตุผลหลักๆก็คือการขนส่งที่ล่าช้า เนื่องจากปัญหาน้ำท่วมนั่นเอง นายกสมาคมสุกิจ กล่าวว่าผู้ผลิตเครื่องนุ่งห่มรายใหญ่ที่สุดจำนวน 15 ราย ได้ย้ายโรงงานไปยังประเทศอื่นในอาเซียนเรียบร้อยแล้ว นายสุกิจกล่าวเสริมว่าสมาคมได้หารือกับกรมส่งเสริมการส่งออกเกี่ยวกับแผนการย้ายโรงงานไปยังกลุ่มประเทศ CLMV ซึ่งประกอบด้วย กัมพูชา ลาว พม่า และเวียดนาม ปฐมพงษ์พุ่มพวงถ่ายภาพ สถาปัตย์แพทอง ทีมข่าว AEC Today รายงาน